สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาหา หอยนะครับ
เอาคุณเอาอะไรใส่กัน
ที่ผมก็ได้แยก กับเซียนนะครับ แยกกันหานะครับ อาจารย์แนะไป ทางหนึ่งเรามาทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกหอยหลองนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ที่อื่นไม่รู้เรียกอะไรนะครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ โอ้นี่อีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ หอยชนิดนี้มันอยู่ ป่าบนนะครับโอ้นี่อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ โอ้หนูอีกหนึ่งตัวครับสองตัวแล้วนะครับ หอยชนิดนี้มันอยู่ป่าบนนะครับเป็นหอยน้ำเค็ม นี่นะครับ ได้สี่ตัวแล้วนะครับ โอ้นี่หนึ่งตัวครับห้าตัวแล้วนะครับ ถ้าหาไม่ถูกแหล่งไม่ถูกที่ ก็หาไม่เจอนะครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
ตัวแล้วครับ ไปเรากลับไปข้างหลังนู่นทีนี้มันถึงน้ำแล้วครับ
อ๋อแถวน้ำไม่มี
ถึงน้ำไม่มี เราย้อนกลับไปทางนู้นครับ อันนี้มัน
โอ้นี่เซียนเจอแล้วแม่เซียนนี่หาเก่งจริงๆอืม
ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวยมาก สวยมาก
สวย
กลมบ้องเลยสี
โอ้
สวย
สวย
นี่หอยสาวหอยสาว
หอยสาว
นี่ตัวเมียแน่นอนรู้แค่นี้ เลย เลย นี่หอย นี่
หอยหอยสาบเปล่า
นี่หอยไม่ใช่แล้ว หอยยี่ห้อนี่
มีอยู่
มีนี่ อีกตัวนึง นี่เยอะอยู่ นู่นเห็นตัวเห็นตัวนิดๆนู่นเห็นตัวนิดๆนู่น
ไหน
เห็นตัวน้อยมาก
โอ้โหตาเซียนนี่แบบว่าเหมือน ตาเรดาร์ครับท่านผู้ชม
นี่
คือ
นี่
เห็นแม้แต่ปลายตูดนิดเดียวยังยังรู้อ่ะ
นี่
โอ้โห สุด สุดจริงนะพวกนี้ เรื่องการเดินป่าหาของป่าเนี่ย โอ้ยเนี่ย ลุงกับเหยียบนะครับท่านผู้ชม วิธีของเซียนใช้ได้นะครับนี่ขี้ ขี้หอย หอยอยู่นี่หนึ่งตัว สองตัวนี่ เซียนวิธีเซียนบอกให้ดูขี้นะครับขี้หอย
ผมต้องหอย
สองตัวเลยนะครับท่านผู้ชมอยู่ใกล้กันเลย
ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ หัวร้อยรู เนี่ยเห็นไหม
พอกินเปล่า
ตรง
กินแล้วเนี่ย
ล่าง
โอ้พี่ นี่
ไหนไหนไหน
ไหน
นี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งเฮ้ย
ไหน เฮ้ย เฮ้ย
นี่
การแข่งขัน
ได้มาแล้วครับ นี่ได้มาแล้วครับนี่ โอ้นู่นนู่นนู่น
หอยหลองนะครับ มีใครรู้จักบ้าง
เร็ว โอ้โห โอ้โห น้อง นี่จะนั่งกัน
สองตัวนะครับ
เอาเทียนมาเจอนะครับ โอ้ยหนามตาม
นี่ไปนู่นไปนู่น
เอา สองตัว
เฮ้ย เฮ้ยฉันว่าเรามันไม่เจอวะ เฮ้ยเสียนตาลายแล้ว
เทียนอยู่ข้าวปะเนี่ย
ข้าวอยู่นี่ละตาลาย
กวาดหาอะไร
หาหอยครับ หาหอยหอยมันสุกอยู่ใต้ใบไม้
จริงมันอ่ะ
จริง
ตอนนี้ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชม เราได้ มาได้เยอะละพอแล้วเดี๋ยว
ของ
ไปทำอาหารกิน เรามาเทดูกันนะครับใครจะได้เยอะ
โอ้นี่ของเซียน
อู้
นี่ของ POPHAYU
เยอะกว่า
นับไหม
หอยนี่เอาไปทำอะไรกินหรอยอ่ะ
ยำยำ
ฮะ ยังไงนะพี่กัน
ยำยำแบบไหน
หอยนี่ทำอะไรกินหรอย
ยำ ยำเอาไปยำหอยเอาไปยำ
ยำแบบไหนยำแบบยำกบปะ
ใช่ยำไปยำกบยำปลา
ทำอะไรกินได้บ้างอะหอยเนี่ย
ยำแกงกะทิ
ต้ม
ต้มจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
กินซีฟู้ดก็ได้ก็อร่อย
แล้วก็แกงเผ็ดก็ได้ไหม
แกงเผ็ดก็ได้ทำได้หลายอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง แล้วแต่คนที่จะชอบทำแบบไหน
หอยนี่ถือว่าหายากไหมเนี่ย
หายากเพลงหายาก มาใส่
ไอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
คงอ้วน
สองสี่หกแปดสิบสองสี่หก แปดสิบสองสี่หกแปดสี่สิบสองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบสองสี่หกแปดสิบสองสี่หก เจ็ดสิบพอดีเลยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบโอ้
ตัว
ตัวอีกเนี่ย
จานนี้ได้เจ็ดสิบสองตัว สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดสิบสองสี่แปดสองสามสามสิบสองสี่หกแปดสองสี่หกแปดหกสี่หกแปดสี่สิบสองสี่หกแปด แปดสิบแปดสิบ
ก็
เอ็ดตัวนะครับ
มาก โอ้ย
ไอตัวเล็กๆนี่เป็นไง
อันนี้ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ปล่อยให้ก็ไปโต โอเค
โอเค นี่เราก็ได้หอยแล้วครับนี่เราเดินทางกลับบ้าน เอาหอยไปทำ
นี่เลยยอดเรานะครับนี่เลยยอด
ยอด
ท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปทำกินกันต่อเลยนะครับ